ด้วยเกลือก็ได้นะคะ จะทำน้ำซุปนะคะ อันนี้ก็จะมีไก่ชิ้นหนึ่งแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้คือสามเกลอที่เราเคยทำไว้แล้วนะคะ ทำน้ำซุปไว้ทำแกงจืดหรือทำเป็น น้ำซุปต่างๆนะคะ ก็จะใช้แครอทเป็นตัวช่วยทำให้น้ำซุปมีรสหวานนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่วัดสามารถที่จะใช้ประเภทนี้เนี่ยแทนที่จะไปใส่ผงชูรสหรือใส่ผงปรุงรสอื่นๆนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามแต่แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่นี่ทำให้หวานเลยล่ะ ใส่ไปสักหนึ่งหัวเลย แล้วก็ ไก่ชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ใส่สามเกลอลงไปเลย เสร็จแล้วก็นำไปต้ม นำไปตุ๋นไว้ ก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำเทน้ำใส่ให้ท่วม พวกผักพวกเนื้อเรานี้เลย เสร็จแล้วก็นำลงมาตั้งให้เดือดเลยนะคะ ตั้งให้เดือดอาจจะ ปรุงรสด้วย พี่วัดปรุงด้วยซีอิ๊วขาวแล้วกัน ต้มให้เดือดๆแค่นี้ ช้อนฟองอีกนิดหน่อย ต้มให้เดือดๆแค่นี้ค่ะ ให้น้ำเดือดเดือดพล่านเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาหม้อนี้ลงไปเก็บใน หม้อเก็บความร้อนเขานะคะ จืดแค่นี้พอละ เสร็จแล้วก็จะเอามาลงเก็บไว้ใน หม้อเก็บความร้อนของเขานะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท แล้วก็ ปิดเอาไว้นะคะ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็มาดูไปทำนู่นทำนี่แล้วเสร็จแล้วกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็จะได้น้ำซุปแบบนี้นะคะ น้ำซุปน้ำใสๆเลย รสชาติของน้ำซุปเนี่ยก็จะออกหวานด้วยแครอทกับหอมหัวใหญ่เนี่ยนะคะ แล้วก็มีความนัวๆของ เนื้อไก่ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำซุปนี้เราก็จะนำไปเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำแกงจืดได้เลยค่ะ